กันคุยกับปู่
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เอ้ยปุ๋ยมาเป็นเพื่อนหนูหมดวันเลยเตะ ปุ๋ยอะเตะ เป็นเพื่อนหนูเตะ
คุยเสียงดังด้วย
จ้าจ้าจ้า จ้า
ไม่ได้
โอ้
โอ้
เออ อืม
<laughs>
เอ๊ะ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 เตะ
กินข้าวนำกันเด้ กินข้าวนำกันไปสาย
เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
นะ
ฝนมาแล้วเจ๊ ฟ้าก็ฝนมาแล้ว จ้า จ้า อ่าจ้าจ้า อืม จ้า อืม อืมอยากลุกอะไรจีล่ะ ลุกไม่ได้เลยเจ๊ ลุกได้ไหม ลุกไม่ได้หนูหนูอยากนั่ง หนูอยากนั่งเจ๊ เจ๊หนูอยากนั่งเจ๊ จ้าจ้า จ้า หนูอยู่กับย่าหนูเจ๊
ดูปู่ตึงปู่ตึงมาหา
เจ๊ หนูอยู่กับย่าหนูเจ๊
ปู่ตึงมาหา
นะ มาแต่นาเลยเนี่ย เนาะเนาะเนาะขันเจ้าขันเจ้า
กลัวฟ้ากลัวฝน ขันแก้วขันแก้วนะ
ขันเจ้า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 
คุณปู่ขันแก้วแล้วนะ
อืมเดี๋ยว อ่ะพูดสินั่นน่ะเฮ้ยน่ะยิ้มละจ้ะ เดี๋ยวยิ้มละตีละ เฮ้ยน่ะน่ะ ยิ้มแต่ละจ้าจ้าจ้า จ้า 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 จ้ามาแต่ทุ่งนา จ้า มาแต่ทุ่งนา มารับปุ๋ย รับปุ๋ยไปบ้าน รับปุ๋ยไปกินข้าว จ้าจ้า จ้ารับปุ๋ย ปุ๋ยมาเป็นเพื่อนหนูเตะ เตะ ปุ๋ยมาเป็นเพื่อนหนูหมดวันเลยเตะ จ้าจ้า เออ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 
อืม
เออปุ๋ยมาเป็นเพื่อนหนูจ้าจ้า จ้า
อืมว่า
สามเดือนแล้วเตะ
สามเดือน
เตะพูดเก่งนะสามเดือนเนาะ
สามเดือนพอดีเลย
เนาะ
มึงหันบอกว่าซานพอจับเนี่ยไหมเนี่ย
เออจ้าจ้าจ้า จ้าจ้า อุ้มไม่ได้หรอก อุ้มไม่เป็น ไม่เคยมีลูก จ้าจ้าจ้า
คุยกับลุง โอ้คุยกับคุณปู่ตึง
เออโอ้จ้าจ้าจ้า
คุยกับปู่ตึง
จ้า
ติดกัน
ติดกันคุยกับปู่
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เอ้ยปุ๋ยมาเป็นเพื่อนหนูหมดวันเลยเตะ ปุ๋ยอะเตะ เป็นเพื่อนหนูเตะ
คุยเสียงดังด้วย
จ้า จ้าจ้า จ้า
ไม่ได้
โอ้
โอ้
เออ อืม
<laughs>
เอ๊ะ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 เตะ
กินข้าวนำกันเด้ กินข้าวนำกันไปสาย
เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ